สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เช้าวันอังคารที่ 18 กุมภาพันธ์ 2557 ค่ะวันนี้แรม 4 ค่ำเดือน 3 ปีมะเส็งค่ะ
อีก1 นาทีจะ6 โมงเช้านะครับตื่นมาพบกับเรื่องราวเช้านี้เหมือนเช่นเคยนะครับกับการติดตามสถานการณ์ข่าวสารโดยเฉพาะถ้าเป็นประเด็นเรื่องการบ้านการเมืองนั้นช่วงนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าตัวเลขวันที่ 19 กุมภาพันธ์
ค่ะ
เป็นวันเวลาที่จะมีจุดสำคัญทางการเมืองเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร หนึ่งก็คือคุณสุเทพเทือกสุวรรณเมื่อวานนี้ก็ประกาศบนเวทีที่สีลมนะครับโดยระบุนะครับว่าวันที่ 19 กุมภาพันธ์คือวันพรุ่งนี้วันพุธ
ใช่ค่ะ
จะเป็นการต่อสู้แบบแตกหัก
ชุมนุมใหญ่ทั่วประเทศ
จะเป็นการระดมการชุมนุมใหญ่ในกทมโดยชวนกปปส.จากทั่วประเทศก็หมายถึงชวนมวลชนจากทั่วประเทศ
ค่ะ
เข้ามาชุมนุมในกรุงเทพมหานครทุกเวทีเพื่อจะคุณสุเทพใช้คำว่ารบแตกหักนะครับ
ใช่
ให้รู้ว่าแพ้หรือชนะ เพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือคุณสุเทพประกาศระดมพลนะครับ ขณะที่ก็เป็นที่ชัดเจนนะครับเมื่อวานนี้ไปปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลแล้วก็กลายเป็นอีกจุดชุมนุมหนึ่งนะครับบริเวณถนนราชดำเนินของกปปส.นำโดยคุณอิสระสมชัยล่าสุดก็ปักหลักก็เรียกว่าขนาบล้อมทำเนียบรัฐบาลนอกเหนือจากทางคปท.ซึ่งขนาบอยู่อีกด้านหนึ่ง โดยยืนยันนะครับหลังจากเทปูนปิดหน้าประตูทางเข้าทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้ โดยคุณสุเทพเอง ว่า จะไม่ยอมให้คุณยิ่งลักษณ์เข้ามาในทำเนียบรัฐบาลอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือว่าชาติไหนอันนี้คำพูดคุณสุเทพ นี่คือประเด็นที่หนึ่งนะ